กดไลค์กดแชร์กดใจให้เวลาด้วยนะคะทุกที่ทุกที่แท้จริง
นี่นะคะพาน้องมิรามาหาดจอมเทียนครั้งแรกนะคะ เดี๋ยวหาที่นั่งนั่งก่อนนะคะ มิราลุยแล้วนะคะ
อุ้ย
<laughs>
ขอบคุณค่ะไม่เอา
นี่
อุ้ย
ยังไม่ทันสั่งอาหารเจ้าเล็กเจ้าน้อยมาขายกันเพียบ
โอ้โหผมเบลอเลยนะ
สั่ง
ขอบคุณค่ะ
แล้วมีเด็กน้อยมาขายทิชชู่ยี่สิบบาท ก็อ่ะสงสารเด็กก็ซื้อ บอกให้ตั้งใจเรียน มีตะบกยี่สิบบาท
โอ้ใส่ขยะ
อะไร
ใส่ขยะ
เรามีตะกร้านี่ไงคุณ อ่ะ มิลาก็เล่นน้ำแล้วนะคะ ไปตักน้ำมาเล่น
ตาย
แล้วก็ซื้อชุดทรายใหม่อีก
ไปทุกทริปเลยทุก
ไปทุกทริปซื้อทุกทริป
ไม่เคยพกมาจากบ้าน
ด่าใครดีอะ
<laughs> รถมันเล็กอ่ะ ขนไม่หมด
ซื้อใหม่ดิ ขอตังค์หน่อย
นี่ให้เล่นเซิร์ฟเซิร์ฟไปก่อนเดี๋ยวช่วงบ่ายเดี๋ยวค่อยไปจัด
มาเล่น banana boat กันไหม
นี่
โอ้ป๊อต นี่นะหันมายิ้มหน่อย ยี่ น่ารักจังเลยค่ะ สนุกไหมคะ โอ้ยก็จะถือมาทำไมล่ะ
หนักก็ไม่ต้องเอาไป
ถือมาเทเนี่ยนะทำไมอ่ะ
หนูจะทำไปเล่นน้ำ
อ๋อทำเป็นร่องน้ำ โอ้โห สู้ๆนะ อ๋อมิลาเจอฝรั่งเนี่ยฝรั่งสองคนนั้นน่ะ เห็นไหม เขาชมมิลา so cute บอกมิลาน่ารักจังเลยค่ะ <laughs> ไปแล้ว
ไม่สนใจอ่ะ
อาหารทยอยมานะคะอันนี้ อันนี้ก็จะเป็นพวกสามจานร้อยมีปลาหมึก ป
น้ำแรงเหรอ
ู
น้ำแรง
ไก่ นะคะ แล้วก็มีอันนี้ สามตัวร้อย
น้ำแรง
กุ้ง
น้ำแรงเหรอน้ำแรงเหรอ
กุ้งกับปูน่าจะสองร้อยห้าสิบนะจานละ
<laughs> หนูไปทำอะไรมา หนูไปทำอะไรมาถึงโดนน้ำแรง
จำไม่ผิด
โอ้ยน้ำโดนหน้าเลย
อ่าใช่
ทำไมไปลึกเหรอ
แล้วก็มีเดี๋ยวสั่งปลาหมึกจานละสองร้อยห้าสิบ
ฮะไหนไอ้พ่อเช็ดก่อนเดี๋ยวมันแสบ
ซื้อแล้วจ้า ขอบคุณนะคะ
มาก่อนเช็ดให้มันเรียบร้อยเดี๋ยวว่า
แล้วก็
ว่าเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันย้อยเข้าตาไงลูกเดี๋ยวมันแสบตา
สั่งปลาไปให้มิราปลากระพง
มีแคฟู
ทอดราดน้ำปลาสามร้อยแปดสิบ แล้วก็ตะกี้ต้มยำทะเลเอาเป็นถ้วยร้อยห้าสิบข้าวโถหนึ่งนะคะ มันน่าจะกินกันไม่หมดละ แค่นี้ก่อน
ลืมสั่งเลย
หิว <laughs> อย่าให้โมโหหิว อาหารมาครบแล้ว แมงวันเยอะจัง นะคะ รักก็เล่นไปด้วยกินไปด้วย อร่อยอะค่ะ
อร่อยเนาะ อร่อยเนาะ
เยอะๆลูก
กินกับปลา
เรากินข้าวกับปลา
ยำ
ปลากระพงทอดราดน้ำปลา Mira มาหาดจอมเทียนครั้งแรกเลยนะคะ ไม่เคยพามาเลย ส่วนใหญ่เราจะไปเกาะเนอะถ้าเล่นน้ำทะเล
เพราะว่า อะไรนะคะ โอ้
เต็มตัวแล้วจ้า ลงไปเต็มตัวแล้วจ้า
ตกลงกันไว้แค่ขา
ตกลงให้ลงแค่ขา ลงไปเต็มตัวแล้วจ้า เดี๋ยวร้องเพลงด้วย สุนทรีสุดอ่ะ
หนีห่างหนีห่างหนีห่าง ร้องเพลงหนีห่าง อืมอืมอืม อืมโอ้ยนะ
ร้องเพลงฮะ
อุ้ย
โอ้ย <laughs> รักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า
โฟอีโฟอีเหรอโฟ
โออีฟ
แม่ดูเขาจะล้มแล้วเขาจะล้มแล้ว อย่ามอง
นี่ลามองใหญ่ วันนั้นนะโบทโดนเทล้มทั้งกระจาดทิ้งกระจาด
มีแล้วค่ะ ยังไม่ได้ทานเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ คนเริ่มหนาตา <laughs> มีความสุขเหลือเกินเธอ
เบาเบา แม่นะโพจะเทอีกแล้วจะเทอีกแล้ว
จะเทอะไรเพิ่งออก
อ้าวเพิ่งออก
<laughs>
<laughs>
เริ่มเริ่มมาหัวแล้วนะ <laughs> เริ่มมาหัวแล้วนะคะ <laughs> อุ้ยหมาเอ้ยที่โยนตายเข้าหน้าเลย
ร้องเพลงตลอด ชิลเหลือเกิน <laughs>
เบาเบา
เต้นเต้นโชว์หน่อยมิลา
ให้เขาเถิบมาอย่างนี้พอมอง
มิลามิลา มิลาเถิบ มิลา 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 เฮ้ย เฮ้ยลึกไปแล้วลึกไปแล้วเข้ามา
เวลาเบี่ยงเบี่ยงออกซ้ายออกขวาหน่อยอันนี้มันบังพ่อเลย อย่าอย่าลงไปลึกมาก อย่าลงไปลึกมาก เล่นตรงนี้ก็พอ
มิลาเต้นโชว์หน่อยเต้นโชว์หน่อย เต้นโชว์หน่อย เต้นเต้นเต้น
ให้เต้นก็ไม่ค่อยเต้นหรอกลูกเองก็รู้อยู่
อืมอืม อืม แงนมาแล้ว
จะได้ภูเขาตรงนู้นเหรอ เออ โอ้ยมาแล้วเนี่ยจะคว่ำแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ย เห็นบ้านนู้นน่ะมีเรือมาแล้วจะคว่ำแล้วนะเรือจะคว่ำแล้วนะ เนี่ยกำลังขี่มาทางมิลาเนี่ยเห็นเปล่า นี่คันนี้เนี่ยเดี๋ยวดูเดี๋ยวคว่ำแล้วเนี่ยเดี๋ยวดูนะ นี่นี่
พ่อมือป่ะ
ดูไปดูไปดู
<laughs> ต้องไปดูขนาดนั้นเลยเธอ <laughs>
เฮ้ยฝนตก
เหรอ
เอาเอาปลาห่อด้วยหนัง เอาปลาห่อด้วยหนัง
ฝนลงเม็ดโปรยๆแล้วอ่ะ
ไม่รู้ อยากไปแล้วไม่ขอ ขอ เออ เฮ้ย เจ๊จับได้ ตายแล้วที่หมาคนนั้นอะ เขาชื่อว่า มาโคนี่นะคือ ที่ว่ามาโค โค ร่มนะจ๊ะ วันนี้ มาว่ายน้ำมาลง เป็นติดอะไรก็ไม่รู้
ไอ้ปอ
ดูตูดน้อย โอ้ยจริงด้วยทรายเต็มตูดเลย
เอาไปแช่ในน้ำดิ
ไปล้างตูดไปล้างไปเข้าเข้านี้มัน เดี๋ยวพ่อทำให้ ไปยืนรอก่อน ทรายเต็มตูดเลย
นี่เราใส่ก้นดิ <laughs> ตะกี้เอาน้ำลูบก้นแล้วบอกทรายเข้าก้นทรายติดตูด จักรจีเอมิลาบาจี
พอเปิดเสื้อราดน้ำเขาบอกหนาวหนาว <laughs> เขาหนาวตอนเล่นน้ำไม่หนาวไม่หนาว
ชุดเก็บอุณหภูมิไม่หนาวหรอก
อ่ะ ไม่ต้องเทเททำไมอ่ะ เทก็เหนื่อยเท อ้าว
มะม่วง แผงละสามสิบห้าบาท
น้ำ เอาดิเอาเองดิ
จะมามุดี
อ๋อ <laughs>
<laughs>
ไม่ได้ใส่กางเกง
ไม่ใส่มันไม่ต้องใส่ไหมพ่อ
ก็ใส่ เล่นทะเลก็น่าจะใส่ใส่เข้าชีเอง
ใส่มันก็เข้าเก่งใน
นะ ไม่น่าดูพี่ดิไม่น่าดูพี่ดิ
พี่โดนฝังทรายแล้วโดนฝัง
ไปดูดิไปดูไม่น่าเดินไปดูดิพี่พี่อยู่ในทรายดูดิ
โผล่มาแต่หัว
เห็นปะ เดินไปดูดิ
ดูทำไม
<laughs> ไม่อยากไม่เคยเห็น
เลย
อ๋อเหรอ
ดูใน YouTube ก็เห็น
<laughs>
<laughs> เอาค่ะ
ไม่เอาค่ะขอบคุณค่ะ
ขยันเดินเหลือเกิน
น้ำก็เย็นนะ
เออ ตะกี้อัดตอนปีกนางจับก้นแล้วบอกสายติดตูดไม่ทัน
<laughs>
น่ารักนี่ สายก้นใหญ่
You say that I'm psychotic, but then you like it like that. It's like every time the conversation changes and I want you right back, right back. You say that I'm hypnotic and that I caught you like that. It's like every time I walk into the room, you know you want what I Have, I have. Turn it on, turn it off. Can't tell if I love you right back. Moving in, moving on. Turn it on, turn it off. Can't tell if I love you right back. But you love me like that. Light bulb goes off in your head. You say I'm a little odd. I love to make a mess. Guess I'm a little unconventional. Oh, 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 oh. Guess I'm a little unconventional. Oh, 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 oh. Guess I'm a little unconventional. So call it what you want it. 'Cause when I leave you like that, it's like every time I settle down, I turn around and want what I had. I had. I know that it's a gamble to put your heart in my hands. But if you give me just a little time, I show you something you never had, never had. Turn it on, turn it off. Can't tell if I love you right back. Moving in, moving on. Turn it on, turn it off. Can't tell if I love you right back. But you love me like that. Light bulb goes off in your head. You say I'm a little odd. I love to make a mess. Guess I'm a little unconventional. Oh, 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 oh. Guess I'm a little.
สวัสดีวันนี้มิราจะขอตัวลาไปก่อนนะคะกดตัดตับเคและกดตาดิ่งให้มิราด้วยนะคะนิ่งนิ่งตินบายบาย
สวัสดีค่ะ
ว้าว
สวัสดีสวยๆด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
จะมาปลูกต้นใหม่นะคะ
โอเค